สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับเวลา 20:30 นทางช่อง 28 นะครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับเป็นเรื่องของอสนะครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับถูกกล่าวหานะครับว่าไปล่วงละเมิดทางเพศนะครับให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งสามีนั้นเข้าไปอยู่ที่ศูนย์บำบัดยาเสพติดนะครับอยู่ที่วัดดงน้อยนะจังหวัดลพบุรีเนี่ยแหละครับวันนี้นะครับแขกรับเชิญนะครับเราจะพูดคุยอีกฝั่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือทางครูสารนะฮะซึ่งเป็นครูปกครองนะครับมีคุณเก่งนะฮะผู้ถูกกล่าวหาคุณอาร์มนะครับผู้ถูกกล่าวหารวมถึงจะมีลูกศิษย์วัดนะครับชื่อว่าคุณรันนะครับซึ่งเขาจะมายืนยันนะครับว่าวันนั้นเขาไม่ได้ทราบเหตุการณ์นี้เลยรวมถึงนะคุณเล็กซึ่งเป็นแม่ค้าอยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะครับเธอก็จะมายืนยันนะครับว่าเหตุการณ์ตอนเกิดเรื่องนั้นเธอบอกเธอไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย วันนี้นะครับขอต้อนรับแขกรับเชิญนะครับทั้ง5ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานได้ชมรายการใช่ไหมฮะ
ครับผม
ตอนแรกผมได้มีการบอกคุณผู้ชมนะครับว่าทางผมเองเนี่ยจะมีการเชิญทั้งสองฝั่งได้มาเจอกันแต่ปรากฏว่าทางฝั่งสามีภรรยาคู่นั้นทางตำรวจเองขอกันตัวไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องคุยแค่ฝั่งเดียวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถามแทนในมุมนั้นเองก็แล้วกัน ยินดีที่ตอบคำถามทุกๆคำถามนะครับ
ยินดีครับ
ดีครับ
ฝั่งนี้เป็นครู
ครับ
สาร
ครับผม
นะฮะเป็นครูที่ดูแลตรงนั้นอยู่เลย
ครับผม
เหตุการณ์วันนั้นเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 11 ธันวาคมนะครับ
ครับ
เวลาประมาณ ทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่ง 6:30 ถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับมีผู้ใหญ่บ้านกับอส.อำเภอเมืองเนี่ยได้นำตัวนายธงชัยนะครับมาพร้อมกับภรรยาซึ่งขอติดตามมาด้วยแล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งถูกกระบวนการที่จะต้องนำมาเข้าค่าย
ครับผม
นะครับทางผมในฐานะครูปกครองเนี่ยก็รับลงทะเบียน นะครับจ่ายป้ายชื่อผ้าพันคอนะครับส่วนภรรยาเขาเนี่ยเราก็ให้เขาไปอยู่ที่หน้าเสาธง
ครับ
ซึ่งตรงข้ามกับกองอำนวยการของค่ายซึ่งรับลงทะเบียน
คือเรียกว่าตรงกับข้อเท็จจริงกับทางภรรยาที่บอกเมื่อวานนี้
ครับ
ถูกไหมฮะทางภรรยาเมื่อวานนี้เราใช้นามสมมุติเอาไว้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ทางภรรยาเขาบอกว่าถูกนะฮะเชิญตัวไปนั่งอยู่หน้าเสาธงเพื่อที่จะไม่ไปเกะกะ
ครับ ไม่ใช่เพราะว่าผู้หญิงจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาในค่ายเราอยู่แล้ว
ข้างในถูกไหมฮะ ที่นั่นจะมีแต่ผู้ชาย
ถูกต้องครับเพราะเด็กผู้ชายทั้งนั้นเลยที่เข้ามา
โอเค ครับผมพอหลังจากนั้นตัวสามีละฮะ
ตัวสามีก็เข้าสู่กระบวนการนะครับคัดกรองทำอะไรต่างๆจนถึงเวลาทุ่มครึ่งนะครับเราก็ดึกให้ทั้งหมดเนี่ยไปเช็คยอดรวมพลเพื่อดันขึ้นลงนอนเนื่องจากวันนั้นนะมีงานศพคืนแรก
ครับ
นะครับเราจะไม่ให้ไปเบียดเบียนกับช่วงเวลาพระสวด2 ทุ่ม
ครับ
นะครับเมื่อสวดมนต์ไหว้พระเสร็จเป่านกหวีดนอนเนี่ยเด็กทุกคนนอนหมดเหลือนายธงชัยคนเดียวไม่ยอมขึ้นนอน
ไม่ยอมขึ้นนอน
ใช่ครับเพราะว่าอ้างว่ามีโจทย์เยอะขึ้นไปแล้วกลัวจะโดนทำร้าย
เพราะ คือขอโทษนะฮะเรือนนอนเนี่ยอยู่บริเวณไหนของวัดครับ
ชั้นบนของศาลาครับ
ศาลาการเปลี่ยน
ใช่ครับ
มีทั้งหมดกี่คนทั้งบน
ข้างบนมีทั้งหมด232นาย
เขาอ้างว่าเขาไม่อยากขึ้นไปเพราะกลัวจะไปเจอโจทย์เขา
ถูกต้องครับ
เรามีการบอกไม่เคี่ยวเข็นมันยังไงก็ต้องขึ้นไป
เขาบอกว่าถ้าให้เขาขึ้นไปเขาจะผูกคอตาย
เขาพูดอย่างนั้นเลย
ใช่ครับผม
ในมุมกลับกันเมื่อวานนี้นะครับทางฝั่งนู้นเขามานั่งอยู่ตรงนี้เลยสองคนสามีพูดว่า ครูเองนั่นแหละนะฮะเป็นคนที่บอกว่า ได้สิทธิพิเศษสำหรับเองให้เองเนี่ยขึ้นไปนอนบนหอระฆังอันนี้เป็นกรณีพิเศษแล้วเขาบอกถ้าจะให้เขาขึ้นไปนอนที่ศาลาการเปรียญเขาก็ขึ้น เขาบอกเขาไม่ติดอะไรเลย
ไม่จริงเลยครับนะครับเพราะว่าผมเมื่อครูเก่งรายงานว่าเขาไม่ยอมขึ้นลงนอนเนี่ยเป็นแบบนี้ผมก็ถามเขาว่าจริงไหมเขาบอกว่าจริงเมื่อจริงผมถามว่าถ้างั้นขึ้นนอนบนหอระฆังได้ไหมเขาบอกว่าได้ ผมก็ยังบอกเขาเลยว่าถ้าได้ถ้างั้นครูขอปลดป้ายชื่อกับผ้าพันคอเพราะว่าเดี๋ยวเองจะไปผูกคอตายบนหอระฆังครูจะลำบาก
อันนี้บอกเขาเลย
ใช่ครับแล้วผมก็ให้เขาเดินขึ้นไปโดยไม่มีการควบคุมตัวเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูกำลังบอกเนี่ยมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูดกับผมนะ
ถูกต้องครับ
เขาพูดกับผ่านทางรายการนี้เลยเขาบอกว่าไม่ใช่ครูเป็นคนบอกเขาขึ้นไปนอนเองถ้าตอนแรกบอกให้เขาขึ้นไปนอนที่เรือนนอนที่ศาลาการเปรียญ200กว่าคนเขาก็ขึ้นเขาบอกเขาไม่ได้ติดอะไรเลย
ไม่จริงครับไม่จริง
หลังจากนั้นขึ้นไปเขาเป็นยังไง
เขาก็นอนนะครับนอนบนหอ
ก็นอนปกติ
ใช่ครับ
ก่อนขึ้นนอนเขาบอกเขาได้ยินคุณ เขาชี้ที่ตัวคุณเลยนะฮะ
ครับ
คุณไปพูดกับเพื่อนคุณบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้มีอะไรทำสนุกสนุกเว้ยกับผู้หญิงคนนี้
ไม่จริงนะครับไม่ได้พูดจริงๆครับ
เขาบอกเขาได้ยินหลังจากนั้นเขาเลยเดินไปบอกเมียเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นให้ร้องดังๆแล้วก็วิ่งหนีเลยนะ
ตอนบอกเมียได้บอกตอนไหนครับผม
เขาบอก
เขาก็นอนอยู่บนหอระฆัง
ก่อนที่เขาจะขึ้นหอระฆัง
อ๋อตอนที่จะขึ้นหอระฆังนี่อยู่กับเราตลอดครับเขาไม่ได้อยู่กับเมียเขาเลยนะครับ
คือถูกจับแยกอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าครูจะนั่งทั้งหมด24คนเลยครับข้างล่างแล้วก็จะมีเด็กที่อยู่
ถูกต้องครับ
ข้างล่างอีก6คนครับเข้าเวรก็คือนายธงชัยก็นั่งอยู่ตรงครูเลยครับ หลังจากนั้นครูประสานก็เดินมาก็เลย มาถามว่านายธงชัยทำไมนั่งตรงนี้ ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีโจทย์อยู่ข้างบนกลัวโดนทำร้าย
ครับ
ครูสารก็เลยบอกงั้นเราไปนอนบนหอระฆังได้ไหม นายธงชัยบอกว่าได้ ผมก็เลยเล่าให้ครูประสานฟังว่า ถ้าขึ้นไปนอนข้างบนกับเขาเนี่ยเขาจะผูกคอตาย ครูประสานจึงเอาผ้าพันคอออก
ครับผม
แล้วขึ้นไปนอนตามปกติ
ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เขาบอกว่าเขาอยู่บนหอระฆังเนี่ยเขามองลงมาข้างล่างนะฮะ ลักษณะเป็นอย่างนี้อ่ะผมให้ดูอย่างนี้เมื่อวานอันนี้กระดานนี่ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่แหละฮะ เขาบอกเขาอยู่บนนี้หอระฆังนี่ เขามองลงมานี่ เห็นว่าพวกคุณ โดยเฉพาะคุณเนี่ยนะฮะ
ครับ
เดินก็ไปหาภรรยาของเขา แล้วก็ชี้มือชี้ไม้ บอกว่านั่งตรงนี้ไม่ได้ให้ไปอยู่ตรงอื่น หลังจากนั้นภรรยาเขาก็บอกว่าเขาไม่ไปเดี๋ยวเขาจะลองหาทางนั่งอยู่แถวๆนี้เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ๆสามีเขา หลังจากนั้นเขาบอกว่าถ้างั้นคุณก็เลยพาเขามานี่ ใต้ศาลาการเปลี่ยน
ได้ ถ้านั่งตรงนี้นะถ้าพามาเนี่ยครับมันจะมีครูนอนทั้งหมดอีก ตรงหน้ากองอำนวยการก็คือทางประตูทางเข้าและข้างในก็จะมีเด็กผู้ป่วย
คือ
ถ้าผมจะลากเข้าไปเนี่ยครูสองคนก็ต้องว่าผมแล้ว
อืม เพราะฉะนั้นคุณยืนยันว่า
ยืนยันเลยครับ
คุณไม่ได้ลากเข้าไป
ไม่ได้ลากเข้าไปครับ
คุณด้วยหรือเปล่า
ผมก็อยู่กับ พี่เก่งครับ เพราะว่าผมเข้าเวรพร้อมกันหมด
เอางี้ดีกว่าผมขออนุญาตดูภาพกันดีกว่าให้คุณผู้ชมเห็นภาพก่อนนะฮะจะได้เข้าใจนะครับ ขอภาพมาครับ อันนี้คือภาพภายในข้างใต้ศาลาการเปลี่ยน
ข้างหลังเป็นห้องน้ำครับ
ใช่ข้างหลังเป็นห้องน้ำ
จะเป็นกระจกที่มองเห็นตลอดครับ
เด็กเข้าห้องน้ำก็สามารถเห็นว่าครูทำอะไรกับผู้หญิงคนนี้ถ้ามันเป็นจริงนะครับ
นี่คือกล้องวงจรปิดมีกล้องวงจรปิดนี่ฮะ
มีครับ
แล้วทำไมถึงไม่เปิดอ่ะ
เปิดแล้วพอมันจะได้แค่7 วันก็ รันใหม่ครับ
คือเป็นเก็บภาพได้แค่7 วัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะฮะเอาทีละเรื่องไปก่อนดีกว่านะครับคือสุดท้ายแล้ว เหตุการณ์วันนั้นที่เขาเล่านะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยได้มีการพาเขาคือผ่านหมายถึงผู้หญิงนะฮะ
ครับ
เข้าไปในห้องนี้ข้างใต้ศาลาการเปลี่ยนพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้หญิงเนี่ยรู้สึกตัวอีกทีปรากฏมีผู้ชายอีก3 คนเดินตามเข้ามา แล้วก็ ล่วงละเมิดเขา ซึ่งเขาจำหน้าได้ทุกคน เขาบอกนะฮะพอหลังจากที่เสร็จกิจแล้วคุณเอายาบ้า2 เม็ด กรอกปากเขาเพราะว่าทางสามีเขาเองนะครับทางสามีเขาบอกว่าวิ่งลงมานะฮะวิ่งลงมาจาก
หอระฆัง
หอระฆัง
อันนี้ผมขอแย้งเลยหอระฆังอันนี้ไม่สามารถที่จะวิ่งลงมาได้อยู่แล้วครับ แค่เดินขึ้นยังเสียวเลยครับ
นี่นะฮะ
ครับถูกต้อง
แต่เขาบอกเขาพยายามลงมา
โอ้ไม่ได้ไม่
ผมไม่รู้เขาวิ่งหรือไม่วิ่งแต่เขาพยายามลงมา
ถามว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ร้องตะโกนเรียกคนช่วยข้างหน้าที่ครูข้างนั่งข้างหน้าอยู่หน้าตรงเนี้ยหน้าหอระฆังกับทางดงบันไดศาลาเนี่ยอีกเป็น10นะครับครูฝ่ายอำนวยการแล้วก็แขกที่มางานศพอีกละครับที่จอดรถอยู่หน้าเสาธงด้วย
ตอนนั้นเขาบอก5 ทุ่มแล้ว
5 ทุ่มก็ยังมีคนเฝ้าศพอยู่นี่ครับมีญาติของแม่ครัวมีแม่ครัวมีญาติที่เฝ้าศพอยู่ก็คนประมาณที่ศาลาธรรมสังเวชนี่เหยียบ30แล้วนะครับช่วงเวลานั้น
ผมถามอย่างนี้
ครับ
ผมขออนุญาตเล่าทางในมุมที่เขาบอกก่อนนะ
ครับ
เขาบอกเขาลงมา ลงจากบันไดมานะครับเสร็จปุ๊บ เขาไปช่วยไม่ได้ถามว่าเพราะอะไรเขาบอกโดนกลุ่มพวกครูนี่แหละซึ่งนั่งกันอยู่แถวบริเวณนั้นน่ะ
ครับ
กระทืบเขา
ไม่มี
ผมถามว่าถ้าเป็นผมอ่ะ มีสติถามว่ากระไดเนี่ยมันวิ่งลงไม่ได้อยู่แล้วดูสภาพถูกไหมครับทำไมอยู่บนหอระฆังไม่ตะโกนเรียกในขณะที่ฝั่งตรงข้ามกับ มีร้านค้ามีบ้านพี่มีร้านค้าพี่ผู้หญิงเขากุฏิเจ้าวาดก็ห่างประมาณ30กว่าเมตรเอง หรือไม่ถ้าคนเป็นคนสติสมประกอบเคาะระฆังนี่ครับดึกๆอย่างเงี้ยเคาะระฆังแง่งๆเนี่ยชาวบ้านแตกตื่นมาวัดหมดแล้วว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้น ระฆังก็มีตั้ง4 ใบไม้เคาะระฆังก็มีทำไมไม่เคาะ
ครับ
ผมสงสัยตรงนี้
แต่ทีนี้ที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาลงมาแล้วถูกตอนแรกเขาบอกว่าทางครูบอกเฮ้ยมึงลงมาทำไมบอกให้ขึ้นไปเขาไม่ขึ้นเขาบอกเขาจะไปช่วยเมียเขาเขาบอกโดนซ้อมเลย เรื่องนี้
ถ้าโดนซ้อมจริงเขา ตอนเช้าที่เขาคุยกับทหารนะฮะตอนทหารหน่วยหนึ่งมาเยี่ยมค่ายเนี่ยเช้าวันที่12เนี่ยทำไมเขาไม่บอกทหารล่ะครับว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เอางี้ผมถามงี้ก่อนตกลงวันนั้นมีการซ้อมไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ครูไม่ได้มีการซ้อม
ไม่มีครับ ยืนยัน
ยืนยันนะฮะ
ใช่ครับ
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับพักสักครู่ครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยกับทางอสนะฮะซึ่งถูกกล่าวหานะครับว่าไปล่วงละเมิดทางเพศหญิงคนหนึ่งเข้านะครับแล้วก็ได้มีการจับกรอกยาบ้าด้วยนะฮะ อย่างที่ถามไปตอนแรกเมื่อวานได้ชมรายการกันไหม
อ๋อชมแค่นิดเดียวครับผม
แต่ก็พอจะทราบเรื่องใช่ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
ทั้งฝั่งผู้หญิงนะฮะกับสามีเขาอ้างว่าทางคุณเองเนี่ยได้มีการพาตัวผู้หญิงเนี่ยนะฮะเข้าไปในใต้ศาลาการเปรียญนะฮะแล้วก็ล่วงละเมิดเขา4คนนะครับหลังจากนั้นจับกรอกยาบ้า มันเป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมจะมาจากไหนแล้วครับยาบ้า
สภาพที่คุณเห็นตอนแรกผู้หญิงเข้ามาเป็นยังไง
ก็ปกตินะครับตอนผมเห็น
ปกติ
ก็คือคุยกันเป็นปกตินะครับเห็นคุยกันเป็นปกติกับพวกครู ที่มาลงพวกทะเบียนอะไรเนี่ยครับ
แล้วเขากลับออกไปยังไง ในช่วงเวลา5 ทุ่มกว่า เกือบเที่ยงคืน
อ๋อ5 ทุ่มกว่าผู้หญิงก็นั่งอยู่ที่หลังเสาธงแหละครับ
ก็นั่งอยู่อย่างนั้น
นั่งอยู่อย่างนั้นทั้ง
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนครับ
จนกี่โมง
จนเช้าเลยครับ
ตอนเช้า
ตี 5เลยครับ
นั่งอยู่เช้าเลยเหรอ
ครับผมใช่ครับ
คุณกำลังจะบอกว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างที่เขาเล่าแม้แต่นิดเดียวเลยเหรอ
ครับผมไม่มีแล้วครับ
เปรียบเทียบกันนะ
ครับ
ฝั่งนู้นเขาเล่าว่าเขาเข้ามาที่นี่นะฮะหลังจากนั้นเหตุไปเกิดตอน5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับจนกระทั่งเข้าไปสู่วันที่12จาก11เข้า12นะฮะเขาถูกคุณเนี่ยพาเขาไปล่วงละเมิดทางเพศ4คนนะครับหลังจากนั้นก็ถูกพาตัวออกมาแล้วคุณเองเนี่ยก็มีการไปขู่เขาว่าห้ามไปพูดเรื่องนี้กับใคร นะครับแต่คุณเองกลับเล่าว่า ไม่มีเหตุการณ์พวกนี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ถูกพาไปไหนเลยนั่งอยู่ที่เสาธงจนถึงเช้า
ใช่ครับ ก็อาจจะลุกมั่งก็ลุกแค่ลุกนั้นแล้วก็นั่งปกติเหมือนเดิมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ด้วยครับ
กล้องวงจรปิด
ตรงนั้นจะไม่มันไม่เห็นครับผมข้างหลังไม่เห็น
ของวัดจะศาสตร์มาไม่ถึงไม่แน่ใจว่าจะถึงไหม
ที่วัดจะไม่สาดตรงลานจอดรถเขาเรียกลานจอดรถตรงนั้นนะครับ
ไม่สาดมา
ครับ
คือไม่เห็น
ครับ
แล้วกล้องวงจรปิดที่เมื่อกี้คุณบอกว่า
ในศาลา
ในศาลา
ครับนั้นมี
7 วัน
ครับ
หายเลย
ครับ
ทำไมช่วงก่อนนั้นไม่ออกมาดูก่อน
ก็เราไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เขาไปแจ้งความวันที่13นะ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
แต่เรามา
เหตุมันเกิด11เข้า12 13ก็แจ้งความ
ครับแต่เรามารู้ตัวเนี่ยคือวันที่
วันที่
20 ที่ถูกที่ทางพนักงานสอบสวนเชิญเรามาให้ยืน
มายืน
เรียงกันให้ครบ24 นายเพื่อให้เขาชี้ตัว
คือชี้ตัวที่วัดเนี่ยแหละ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะที่เมื่อวานนี้ผมพูดไปว่าจริงๆแล้วมันชี้ตัวที่นี่ไม่ได้
ใช่
ใช่
นั่นแหละครับพวกผมก็ไม่รู้พนักงานสอบสวนพวกผมบริสุทธิ์ ผมก็พาทีมน้องๆของผม24นายมายืนให้เขาชี้เลย ว่าเป็นคนไหน
ถ้าเกิดสังคมกลับมาถามว่ามันไม่บังเอิญเกินไปเหรอว่าเหตุเนี่ยมันเกิด12เข้าไปแจ้งความ13ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดไม่ได้ถูกหยิบมาดูจนกระทั่งถึง20ภาพนี้จะถูกลบไปวันที่18เพราะมัน7วันพอดีแต่ปรากฏว่า20ปุ๊บคุณบอกว่าภาพมันลบไปแล้ว ถูกไหม
เพราะอันนี้เราไม่รู้เราก็เลยไม่ได้เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดไว้
สมุดนี่คืออะไรครับ
สมุดนี่เป็นสมุดที่เด็กนักเรียนจะใช้จด นะครับเด็กที่มาเข้าเวรจะใช้จดพวกที่เข้าเวร
เข้าห้องน้ำ
คือลงมาเข้าห้องน้ำหลังจากเราปัดนกหวีดนอนแล้ว1
ห้องน้ำ
ชั่วโมง
ใครเข้าห้องน้ำฮะ
เด็กนักเรียนที่นอนข้างบนคือ
เด็กนักเรียนในที่หมายถึงผู้บำบัด
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะจะต้องเดินขึ้นลงเข้าห้องน้ำ
เมื่อ ใช่ครับเพราะ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลัง
แต่ทางนั้นเขาอ้างว่าในช่วงเวลาเกิดเหตุช่วงเวลาเกิดเหตุพวกคุณเองห้ามใครเข้าห้องน้ำเด็ดขาดยกเว้น พวกคุณ
ไม่ครับเนี่ยเรามีเวลาของเราชัดเจนลายมือ
ไม่มีครับ
ผมดูหน่อย
เด็กครับผม
นี่เป็นลายมือของคนที่เข้าห้องน้ำ
ใช่ครับลายมือของเวร
เด็กจะเป็นคนเซ็น
ถูกไหมครับ
เขียน
เวรใช่ครับผม
ใครจะเข้าห้องน้ำก็เซ็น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 
ของเวร
ใช่ครับ
จนถึงวันที่22เลยครับ
และที่ขาดนี่คืออะไรฮะ
มันหลายวันจัดใช้ตั้งแต่วันที่11ถึงวันที่
22
21เลยครับ
คืออะไรฮะ ไม่เข้าใจคืออะไรฮะที่ขาดไปเนี่ย
ก็คือเป็นตารางวันไปอะครับ
และที่ขาดนี่คืออะไรของวันเกิดเหตุใช่ไหม
ใช่ครับเป็นด้านล่างเข้าเป็นด้านล่างครับ
วันที่ 11เข้า ทำไมมันถึงต้องมาขาดไอ้ตรงที่มีเรื่องพอดี
แต่เวลามันก็เลยแล้วนะครับเกิน
ใช่
ฮะ
2ไปแล้วนะครับ
เวลามันเลยไปตี 2ตี3แล้วนะครับ
แต่เวลามันก็เลยไปแล้วนะพี่
ครับ
เนี่ยมันเหมือนแบบเอ๊ะ มันขาดไปตรงไอ้ช่วงนี้พอดีทำไมจะขาดมันขาดหน้าอื่นไม่ได้ทำไมต้องมาขาดหน้านี้พอดีเลย
ก็ นี่แหละครับที่ผม
มันเป็นหน้าแรกเวลาเราเปิดเนี่ย
ไอ้ใบขาดที่ขาดอยู่ไหน
เวลาเราเปิดที่จะไป
มันหาไม่เจอเลยครับผม
ใบที่ขาดไปเจอคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะว่าทางนี้เขาพยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจของเขาว่าคือทางเด็กหรือว่าทางผู้บำบัดเนี่ยนะฮะจากข้างบนเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำลงมาปุ๊บเนี่ยเขาต้องมีการลงตารางกันไว้ว่าใครมาเข้าห้องน้ำอะไรยังไงบ้างทางฝั่งนู้นเขาก็อ้างว่าทางนี้เนี่ย ปิดตายเลยห้ามใครลงมาตอนเกิดเหตุไม่ให้ใครลงมานะครับทางนี้บอกไม่มีแต่ มันหายไปครึ่งหนึ่ง เป็นวันเกิดเหตุพอดีด้วย ไอ้ตรงนี้มันจะลำบากไหม
ไม่ลำบากครับเพราะว่าเวรของเราที่มาเปลี่ยนผัดทุก1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเนี่ยเรารู้อะครับ มันเป็นเวรสีแดงกับสีเขียว
ฮะ อันนี้มันคือ เวลาเข้า
ครับ
เวลาลง
เวลา
เวลาลงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เวลาลงกับเวลาขึ้น
เวลามาขึ้นนอน
เวลาออกมันก็ลงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตี 3แล้วนี่คือตี 2คืออะไร
ก็เวลาที่เด็กลงมาเข้าห้องน้ำ
อ้าวเวลาออกตี 3แล้วเข้าไปตี 2คืออะไรฮะ
เขาน่าจะลง
อันนี้ใช่เขาลงอาจจะลงผิดบางทีอาจจะเข้าเวรแต่คือที่ผมให้เขียนเนี่ยคือให้เขียนเฉพาะที่เด็กลงมาแต่นี่เขาอาจจะเข้าเวรตี 2เขาเลยมาเขียนเขาคงไม่เข้าใจแล้วครับ
เป็นวันแรกด้วยครับ
เป็นวันแรกครับผมเป็นวันแรกของเด็กเด็กคงไม่เข้าใจที่ให้เขียนก็คือให้เขียนเฉพาะเด็กที่ลงมาเข้า
เด็กบางทีเด็กอาจจะไม่เข้าใจ
ไอ้ตรงนี้ใครฉีกไป
ห้องน้ำเป็นสี
ไม่รู้อะครับเพราะว่ามันเด็กใช้ทุกเด็ก
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
เด็กที่เข้าเวรเนี่ย
ไอ้ที่ฉีกไปเนี่ยมันคือช่วงเวลานั้นพอดีเหมือนกันนะ เข้าใจใช่ไหมฮะอันนี้มันทำให้คนอื่นเขาสงสัยได้เนี่ย
แต่เรา มีพยานหมดแล้วครับเวลาเวรมันต้องมาเปลี่ยนชั่วโมงละหนึ่งชั่วโมง6 คนจะเปลี่ยนตลอดชั่วโมงละ6 คน
ไม่เป็นไรไอ้เรื่องนี้ผมไม่ได้จะเอาคาดคั้นอะไรเพียงแต่ว่า มันเป็นข้อสังเกตหรือว่าเป็นข้อสงสัยกันแล้วกันนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าต่อไปเดี๋ยวมันต้องมีประเด็นขึ้นมาเหมือนกันอันนี้นะครับส่วนเรื่องของกล้องวงจรปิดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนก็อาจจะต้องมอง ทีนี้ขออนุญาตกลับไปทางนี้บ้าง
ครับ
วันนี้มาเป็นพยาน
ครับ
ธรรมดาเนี่ยวัดเนี่ย คนเนี่ยจะอยู่กัน เยอะไหมฮะในช่วงกลางคืนคือจะปิดดึกไม่ปิดไฟหรือปิดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากลางคืนถ้าไม่มีงานวัดก็จะต้องปิดประตู ใช่ครับถ้ามีงานศพหรืองานใครมาทำอะไรเงี้ยครับจะต้องเปิดไฟหมด ทั้งลานจอดรถทุกอย่างไปทุงไฟทางจอดหมดครับ
ถ้ากรณีที่ว่ามีผู้หญิงถูกรุมโทรมอยู่ในใต้ศาลาการเปรียญคุณจะรู้ไหม
ถ้าตะโกนก็ต้องรู้
คุณอยู่ตรงไหน
ผมอยู่กุฏิหลวงพ่อครับ
ห่างกันไหม
ไม่ห่างเท่าไหร่
ประมาณกี่เมตร
ประมาณที่10 กว่าเมตรเองครับ
10 กว่าเมตรหมายความว่าไงฮะขออนุญาตอ่ะ นี่นะฮะอ่ะ คือเขาบอกเขาเกิดเรื่องที่นี่
ครับ
เขาเกิดเรื่องที่นี่ คุณอยู่ไหน
เลยหอระฆังไปหน่อยครับ
ไปทางนี้
ทางนี้ครับครับ
นี่ อยู่นี่
ครับ
ติดกันไหมหรือเยื้องไปข้างหลัง
เยื้องมันหน่อยเดียวครับ
เยื้องไปข้างหลังนี่หน่อยเดียวเขาอยู่นี่
ครับ
ปิดห้อง ตะโกนกรี๊ดกรี๊ดคุณจะได้ยินไหมเที่ยงคืน
ขนาดมันก็ต้องได้ยินบ้างครับอันนี้ไม่ได้ยินอะไรเลยเพราะผมนั่งอยู่ข้างนอกกันนะครับ
กี่โมงฮะที่คุณนั่งอยู่
ผมนั่งคุยกับหลวงพ่ออยู่5 ทุ่ม5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
หลวงพ่อก็ยังไม่นอน
ครับ
เรื่องนี้หลวงพ่อก็เป็นพยานได้
ใช่ครับ
อ่ะโอเคมาทางฝั่งนี้บ้างฮะแม่ค้าอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างวัดอะค่ะ
ข้างวัดนี่
บริเวณ
ตรงไหนฮะบริเวณไหนฮะ
เลยประตูหลังตรง
ศาลาธรรมสังเวชครับ
ใช่
ศาลานี้หรือศาลาทางฝั่งนู้น
ฝั่ง
ห่างออกไปประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ2 กี่เมตรวะ
ประมาณ
ก็อยู่ข้างวัดอยู่ข้างนอกวัดนะคะ
ประมาณ
อยู่ข้างนอกเลย
100 เมตรค่ะ
ใช่ครับประมาณ100 กว่า
แถวนั้นมีรถวิ่งผ่านไปมาเยอะไหมครับ
เยอะอยู่อะค่ะ
มีเพราะมีงานศพวันนั้นนะครับ
มีรถวิ่งผ่านไปมาเยอะมีงานศพจะมีเสียงรถดังคนได้ยินเยอะแยะ
ใช่ถ้าพูดถึงนะถ้าร้องก็ต้องได้ยินครับ
แล้วก็มีคนอยู่เยอะด้วยมีรถวิ่งผ่านไปมาเยอะ
ใช่ครับ ใช่
ผมถามว่าถ้าเกิดว่าเขาร้องแล้วเสียงรถกลบได้ไหม
ไม่น่าเป็นไปได้
ผมถามอย่างนี้ผมถามกันตรงๆอย่างนี้อ่ะ
ครับไม่น่า
ถามเป็นแม่ค้า
ก็
อันนี้ผมไม่ได้โทษนะเดี๋ยวก่อนนะต้องเข้าใจผมนะผมถามเป็นกลางผมถาม
มีส่วน ใช่ ก็มีส่วนแต่ว่าวันนั้นน่ะมีงานศพอะเขาเดินออกเดินเข้าคนที่เขาเฝ้าศพอะ เดินออกเดินเข้าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเขาก็ต้องเห็นเพราะว่ามันต้องมองทะลุกระจก
มันเข้าไปอยู่ในห้องนี้
ใช่ค่ะ
ต้องเห็นใช่ไหม
ต้องเห็นค่ะคนว่าฝั่งนี้มันมองเห็นเพราะว่าฝั่งที่ศาลางานศพอะค่ะมองเห็น ยังไงเขาก็ต้องเห็นค่ะยังไงเขาก็ต้องเห็น
แต่แม่ค้า ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าวันนั้นไฟเปิดหมด
ไฟเปิดหมดได้ยินว่ามีรถวิ่งอย่างที่บอก
รถวิ่งเข้าไปในงานศพมี แต่ว่าตามถนนนะข้างนอกไม่มีแล้วมันดึกแล้ว
โอเคนะครับพักสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับเพราะว่าสิ่งที่อยากจะรู้มากๆอยากจะถามฝั่งนี้นะครับทางอสนะครับว่า คิดว่าสิ่งที่ทางผัวเมียคู่นี้เนี่ยเขาทำ เพื่ออะไร นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับขออนุญาตกลับมาถามนิดนึง ทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วถูกไหมฮะผมแค่อยากจะรู้ว่า ผัวเมียทางฝั่งนู้น ในมุมของทางคุณ ทางครูคิดว่าเขาทำแบบนี้เพื่ออะไร
ไม่ทราบเจตนาครับ
หนึ่งเรียกร้องเงินสองคือเขาเพ้อไปเองหรือเขาอะไรฮะ
ผมคิดว่าเขาเพ้อไปเองเขารั่วครับ
เขารู้ว่าเขาเพ้อไปเองคืออย่างนี้ในมุมของสังคมอีกมุมหนึ่งเขาก็มองอย่างนี้นะฮะเขามองว่า
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องจริงทำไมผัวเมียคู่นั้นถึงต้องคอยหลบหนีด้วยและที่สำคัญที่สุดพอมีประเด็นปุ๊บเขากล้าที่จะเดินออกมาพูด เนี่ย เขาจะพูดเพื่ออะไรเขาจะมาต่อสู้เพื่ออะไร
เขาหนีเพื่ออะไรครับในขณะที่พวกผมปฏิบัติหน้าที่กันตั้งแต่วันที่11นะครับถึงวันที่22วันที่20นี่รู้ตัว ว่าร้อยเวรจะพาเขา มาชี้ตัวประสานทางหัวหน้าผู้บังคับบัญชาผม
ครับ ฮะ
พวกผมก็แสดงความบริสุทธิ์24นายยืนเรียงให้เขาชี้ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการผมก็ปฏิบัติหน้าที่ของพวกผมต่อ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยทางครูทราบใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันจะ ผิดวิสัยของการชี้ตัว
อันนี้เราไม่ทราบครับ
อันนั้นเป็นมุมของตำรวจอ่ะถูกไหมฮะอันนั้นเป็นของตำรวจ
ใช่ครับ เมื่อทางเจ้าหน้าที่ประสานผู้บังคับบัญชามา
เราก็ยืนให้ชี้เท่านั้นเองเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ในมุมคุณที่ถูกกล่าวหาคุณมองยังไงเรื่องนี้ทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาต้องการอะไรก็อยากให้เขามาบอกความจริง
คิดว่าอะไร
ว่ามันเป็นยังไงครับผม
เห็นบอกตอนนี้คุณลำบากมากเพราะว่าลูกเมียคุณโอ้โห
ครับ ใช่ครับ
อับอายขายหน้ามากเพราะว่ากลายเป็นว่าพ่อไปกระทำชำเราคนอื่นเขา
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับผม
คุณคิดว่าเขาทำเพื่ออะไรฮะ
ผมคิดว่าเขาเป็นคนโกหกดีกว่าเป็นคนชอบโกหกครับ
เป็นคนชอบโกหก
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งซึ่งวันนี้ทางคุณเอามาให้ผมดูเนี่ยนะฮะเป็นใบอะไรฮะ ใบนี้คือใบอะไรครับ
อันนี้ตอนเมื่อวานเนี่ยทราบข่าวว่าแม่เขาไปย้ายของออกจากบ้านเช่าซึ่งเจ้าของบ้านไม่ให้อยู่แล้ว
แม่ของฝ่ายหญิงนะ
ใช่ครับไปเจอสิ่งนี้
ครับ
นะครับก็เลยมี
สิ่งนี้คือ
ใบนัดของแพทย์นะครับผม
ซึ่งเป็นจิตเวชอ่ะ
ครับผม
ถูกไหมครับเป็นจิตเวชนะครับเป็นใบ รักษานะฮะที่โรงพยาบาลนะครับนัดครั้งต่อไปคลินิกจิตเวชชั้น 4คืออันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกันนะฮะขออนุญาตเก็บไว้แล้วถือว่าเป็นความลับของทางเขานะฮะแต่ว่าอันนี้เห็นทางคุณเอามาให้ดู
ก็คือที่เขาบอกว่าเขาไปตรวจร่างกายวันที่14 แต่ทำไมไปตรวจที่จิตเวช
ครับ ไปตรวจที่จิตเวชหมายถึงไปตรวจร่างกายวันที่14ใช่ไหมฮะ
ครับแต่ไปตรวจที่จิตเวช
เรื่องนี้ เรื่องนี้คุณทราบใช่ไหมครับว่าณวันนี้เนี่ย เขาไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว แล้วผลยังไม่ออก
ใช่ครับ เพราะวันที่เราไปแสดงตนพาน้องๆไปแสดงตนกับพนักงานสอบสวน แจ้งว่าส่งตัวไปตรวจร่างกายแล้ว
ถ้าผลออกมามีการล่วงละเมิดจริงเขาก็ต้องมีการมาสืบกันอีกทีถูกไหมครับว่าใครเป็นผู้ล่วงละเมิดถูกไหมฮะต้องมีการตรวจ DNA นู่นนี่นั่นพวกนี้คุณยอมที่จะต่อสู้ทุกขั้นตอน
ยอมครับผมยอมต่อสู้
ยอมหมดทุกอย่างครับ
ยอมต่อสู้ให้ความ
ให้ความร่วมมือหมด
ให้ความร่วมมือกับ
ร่วมมือทั้งหมด
สมมุติว่าผลออกมาปุ๊บโอเคผู้หญิงคนนี้ถูกล่วงละเมิดจริงอาจจำเป็นต้องขอ
ที่ครับ
DNA จากคุณสองคนให้เลย
ให้แล้วครับ
ไม่มีข้อบิดพลิ้วเลย
ไม่มีครับผม
ไม่มีครับ
ยืนยันว่าไม่ได้กระทำ
ยืนยันครับผม
ยืนยันเลยครับ
ชกต่อยไม่มี
ไม่มีครับ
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 คิดว่ายังไงฮะคิดว่าสองผัวเมียนี้เป็นคนยังไง
เหมือนคน หลอกลวงไปวันหนึ่งครับ
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นฮะ
เพราะโอ้โหดูจากให้สัมภาษณ์แต่ละที่อะไรเงี้ย
ไม่ตรงกัน
เหมือน ไม่ตรงกันสักที
ไม่ตรงกันสักที่
แต่ ละที่แต่ละที่มาไม่เห็นตรงกันสัก
แต่เขาก็ไม่เคยไปนั่งสัมภาษณ์ที่ไหนนะ ถูกไหมฮะ ใช่ไหม
ไปมาแล้วไปก่อนนะ
เขามีแค่เอาไมค์ไปจ่อถูกไหม
ใช่
โอเค ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะพูดกันไม่ค่อยตรงกัน
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะที่ดูข่าวมาไม่ตรงกัน
ถูกไหม ยืนยันไหมครับว่าทางนี้น่าจะบริสุทธิ์จริงในมุมของแม่ค้า
คิดว่าบริสุทธิ์
คิดว่าบริสุทธิ์ชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขารู้สึก
ใช่ เขารู้สึกว่าบริสุทธิ์หมด
อันนี้เป็นใบอะไรฮะ
ใบที่หลังจากพวกผมพาน้องๆไปแสดงตนแสดงความบริสุทธิ์กับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีเจ้าน้องคนหนึ่งผัวเมียคู่หนึ่งเนี่ยเขาเห็นภาพในข่าว นะครับเขาก็เลยมาลงบันทึกประจำวันแจ้งความว่าไอ้เจ้าแฟนเขาเนี่ยสามีเขาเนี่ยไปลักทรัพย์บ้านเขาตามภาพถ่ายเนี่ยแหละครับ นะครับก็มาลงบันทึกประจำวันเลยว่าเจ้าคนเนี้ยที่เป็นข่าว แจ้งว่าพวกผมไม่ข่มขืนเมียเขาเนี่ยทำร้ายเขาเนี่ย เป็นคนลักทรัพย์ครับ
โอเคแต่พวกนี้ก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรถูกไหมฮะ
ครับ
ไอ้ใบนี้ที่มันขาดหายไปแล้วก็ในช่วงเวลาข้างหน้าเนี่ยมันลงมาแค่
ครับ
23:20 น.
ครับมันน่าจะขาดตั้งแต่แรกเพราะตรงนี้มันจะมาต่อ
มาต่อข้างหลังถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
ตรงนี้หายไปมาต่อข้างหลังแต่ข้างหลังก็ขาดหายไปอีกตรงช่วงเวลา
นะเกินแล้วตี
ช่วงเวลานั้นก็ใกล้จะตื่นนอนแล้วเพราะว่าตี 5เราจะเป่านกหวีดปลุกเด็ก
4ตี 5แล้วครับ ตื่นนอนแล้วครับ ตอนนกหวีด
แต่ในนี้มันเขียนไว้แค่
ทุกคน
01:00 นนะ
ครับ แต่ที่เขาแจ้งไว้ก็คือเที่ยงคืน5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนลอยต่อถูกไหมครับ
อ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็สามารถพิสูจน์ได้ว่า
ครับ
นายคนเนี้ยลงมาเข้าห้องน้ำเวลานี้ 02ถูกไหมครับ
แต่นี้เขียนสลับกัน
ใช่
ที่เข้ามาเข้าตอน 01:00 น
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เด็กคงไม่เห็นไม่เป็นเด็กอันนี้เพราะว่าให้เด็กเห็นเอง
เพราะว่าเด็กเข้าเวรครั้งแรก
แต่ไอ้ที่ฉีกนี่ไม่รู้ใครฉีกไป
ครับผม
ครับ
โอเคนะครับเอาละครับก็ เป็นกำลังใจให้กันละกันต้องบอกคุณผู้ชมนะครับที่วันนี้ผมมีความจำเป็นต้องถามแบบนี้เนี่ยคือผมแค่ต้องการถามแทนมุมนู้นนะฮะเพื่อให้ทางนี้เนี่ยลองได้พูดในมุมตัวเองดูบ้างนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพูดจาที่ไม่ค่อยรื่นหูก็ต้องขอโทษไว้ด้วย
อ๋อไม่เป็นไรครับเพราะเราถือว่าเราบริสุทธิ์ใจ
ครับ
เรายินดีครับนะครับอย่างให้สังคมเข้าใจด้วยสงสารน้องๆครับครอบครัวเขา
ครับ เข้าใจครับเอาละครับแต่ที่แน่ๆนะครับผู้ที่จะตัดสินเรื่องนี้ไม่ใช่ผมไม่ใช่สังคมหรือไม่ใช่ใครทั้งนั้นแต่แน่นอนว่านั่นคือศาล
ครับ
ถูกไหมครับซึ่งก็ต้อง ลงมาดูแลเรื่องนี้แน่นอนนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับถ้าเป็นความจริงและเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดรจิว G5 Essence นะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนเครื่องสำอางมิสทีนและคอร่าเฮลนะครับเอาละครับและก่อนจากการในวันนี้นะครับผมมีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกด้วยนะครับก็เรียกว่าผ่านไปแล้วนะครับกับงานแถลงข่าวความสำเร็จมาตรฐานฟาร์มหอยทากแล้วก็เปิดตัวเซรั่มอาชาในประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับงานนี้นะครับทางอาชาได้น้องเอ๋ยธัญวรรณเทพหัสดินณอยุธยานะครับหรือไฮโซเอ๋ยซึ่งเป็น brand ambassador อาชาเซรั่มนะครับพร้อมกับคุณวรนันท์ภัทรทุวานันท์นะครับท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทเอเดนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับได้มีการให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในพิธีเซรั่มอาชานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของหอยทากเวชสำอางเพื่อการชะลอวัยนะครับซึ่งได้ผู้เชี่ยวชาญด้านหอยทากนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับมาช่วยอบรมสร้างมาตรฐานนะครับรวมถึงนะครับนอกจากนี้นะฮะยังได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็สนับสนุนจากศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมนะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววนะครับช่วยพัฒนาสูตรเซรั่มบำรุงผิวหน้าจากสารสกัดเมือกหอยทากจนทำให้เซรั่มอาชานะครับได้รับการยอมรับให้เป็นเครื่องสำอางที่ผ่านมาตรฐานเครื่องสำอางของยุโรปซึ่งเป็นที่ยอมรับในตลาดระดับสากลจริงๆนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ